มาจับไปยังไงช่วยคนฟังมึงวะ ช่วยคนฟังมึงวะ
บ่ได้ครับ
ฮะ
บ่ได้
ทำไมเหรอ นะฟังเบาๆเองนะช่วยคนนึง
บ่เชื่อดอก
อีหลี
จ้างได้เนี่ย
จ้างได้น่ะ
บาท
100ก็จ้าง
ไปแล้วไปขนฟางกันไปไป
นายไปเอาจักรยานออกจากทางเขาก่อนลูก
ไปจักรยานออกจากทางไป
ไปตังไปดิตังไป เอาโอ้ย ข้านี่ไป
อุ้ยอย่าเว่าหยาบกันไปซอยกันเนี่ย ไปอีหลีบ่เนี่ย
คนละร้อยเด้อ100นะ
คนละร้อยเด้อ
โอ้คนละร้อยเลยตี
บ่100
100สามคนเนาะ
ร้อยหนึ่งหารสาม
100หารสามเนาะ โอเคป้าสัน
แถมน้ำให้อีกคนละขวด
เออแถมน้ำเปล่าให้คนละขวดเอาบ่ เอาไปสัน ไปอีหลีบ่เนี่ย ไปอีหลีบ่
ไอ้ไทย
ไอ้ไทยนะตัวน่ะไปอีหลีตินี่
หลักฐานหลักฐาน
หลักฐานเนี่ย ยกขึ้นรถบัดเนี่ย ไปหาปลาคืนซะ มาพี่นุ่นจะให้เงิน อุ้ย
สูงมาก
สู้อะสู้แรงอ่ะ
โอ้โห พี่ค่อยใส่ตูดช่วย
อึ๊บโคตรเก่งอ่ะเด้อลูกใครเด้อนั่งไม่ได้ตั้งใจจะใช่เลยนั่งจ้างดินี่ ไปพี่ไม่รังแกแล้วเอาไป เอาคนละ40 บาทเด้อ
ครับ
ครับไปหาปลาต่อซะ
มาอีหลีลงมาลูกมา
ลงมาลงมา
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับครับไป
ลงได้ไหม
อึ๊บอึ๊บหู
แบ่งกันคนละ40 บาทเด้อนาย
โอเค
คนละ40 บาท
40 บาทเด้อซื้อเผื่อพ่อแม่ไอ้นายเห็นไหม เดี๋ยวพ่อแม่ไอ้นายเห็นเราไปถามเด้40 บาทกันอีหลีเด้อ
จะก้อนเนี่ยจะก้อน สองสี่ห้าก้อนได้ตั้ง120 บาท
โอ้